สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ มันกันโนวีตาแดงบักโค
บอกคอตะเคอใช่ไหม
ใช่ มีเกลือด้วย เหมือนดูตาตาเดือ
รสชาติเป็นยังไง
ตาเปรี้ยวหวานแก้ว
<laughs> ใครเอามาให้น้องมีตัง
โต้ป๊าป๊าเก็บมาโต้น้ำตังเก็บมา
อืม
แล้วแม่ล่ะ
คุณแม่ทำไม
แล้วแม่กินอะไร
คุณแม่ก็กินคอเหมือนกันนี่ แซ่บ
ก็แต่อะไรบ้าง
คุณแม่ใส่ น้ำตาล
แต่
น้ำปลา
แล้วแต่อะไรบ้าง
แล้วก็ใส่ผงชูรสนิดหน่อย
แล้วแต่พี่จื้อไหม
ไม่ใส่นิดเดียว เพราะมันจะเผ็ด
เดี๋ยวคุณป้า
น้องมีตังอย่ากินเยอะนะ เดี๋ยวมันจะท้องเสียนะ
ค่ะ อืม อืม แม่
เอาอีกเหรอ เอา
ว้าว แม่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  อ่า
อย่าเช็ดเสื้อผ้าสิ
เด็กเจ็บว่าหมด
เราจะผ่านแล้ว
แล้วจับช็อตกันนะ
อ้าวกินน้ำตาลเล่นแล้วเหรอ เอาอีกไหม
ในน้ำตาดิ
นี่ เอาอันนี้อีกไหม
แม่
ไม่เอาแล้ว บ๊ายบายพี่น้องๆก่อน
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ขอใจไปให้น้องมีตังค์ด้วยนะครับบ๊ายบาย